Om Shanti.
Om ชานติ วันนี้วันที่ห้าเดือนพฤษภาคมปี
Today is fifth May twenty twenty-two
สองพันยี่สิบ สอง
and we shall listen to the essence of today's Murli.
เราจะฟังสาระของ เมอรีในวันนี้
In the essence, Baba says,
ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน
sweet children,
เมื่อลูกทำตามสีหมัดของพ่อ
when you follow the Father Srimad,
ไม่มี ใครสามารถทำให้ลูกเป็นทุกข์ได้
no one can cause you sorrow.
ลา วันคือคนผู้ที่ทำให้
Ravan is the one who causes you sorrow
ลูกเป็นทุกข์และความยากลำบาก
and difficulty,
แต่เขาก็ไม่ได้เกิด
but he doesn't exist in your kingdom.
ขึ้นในอาณาจักรของลูก
The question from today's Murli,
คำถาม ของเมรีในวันนี้
what do you children sacrifice
ลูกๆสังเวยอะไร ไว้ในไฟบูชายันแห่งความ
into this sacrificial fire of knowledge?
รู้นี้ คำตอบ
Answer,
ลูก นั้นไม่ได้สังเวยข้าวบาเล่หรือ
you don't sacrifice barley or sesame seeds
เม็ดงาเข้าไปในไฟบูชายัน
into this sacrificial fire of knowledge.
แห่งความรู้นี้
You have to sacrifice everything you have,
ลูกนั้นจะต้องสังเวยทุกสิ่งที่ลูก มี รวมทั้ง ร่างกายของลูก
including your bodies. That is,
นั่นก็คือ
your intellects must forget everything.
สติปัญญาของลูกจะต้องลืมทุกสิ่ง บรามินผู้
Only the Brahmins who remain pure
ที่คงอยู่อย่างบริสุทธิ์เท่านั้นสามารถ
can take care of this sacrificial fire.
ดูแลไฟบูชา ยัน นี้ได้ ผู้ที่จะมาเป็นบรามินที่บริสุทธิ์จะเป็นคนผู้ที่
Those who become pure Brahmins are the ones who then become deities.
จะมาเป็นเทพ
The essence for dharna from today's Murli,
สาระของคุณธรรม ของเมรี ในวันนี้จุดแรก
first point,
ให้ซึมซับอัญมณีแห่ง
imbibe the imperishable jewels of knowledge
ความรู้อันไม่เสื่อมสลาย แล้วก็เป่า
and blow the conch shell.
หอยสัง
Give everyone these jewels of knowledge.
ให้ อัญมณีแห่งความรู้นี้กับทุกๆคน จุดที่สองให้เข้าใจความแตกต่างระหว่างสัจจะ
Second point, understand the difference between truth
และความไม่จริง
and falsehood
และให้ทำตามสัจจะ
and follow the truth.
อย่าได้แสดงการ
Do not perform any action
กระทำใดๆที่ต่อต้านกฎ
against the law.
พรของบัพดา
BapDada's blessing for us children today is,
ดาสำหรับเรา ลูกๆในวันนี้ ขอ ให้ลูกนั้นอยู่อย่างเต็มไปด้วย
may you constantly,
พลังตลอดเวลาขอให้ลูกคงอยู่อย่างเต็มไปด้วยพลังตลอดเวลาแล้วจบสิ้นความไร้
may you be constantly powerful and finish all waste
สาระทั้งหลาย
by keeping your intellect busy.
โดยการรักษาสติปัญญาของลูกให้ไม่ว่าง
Repeat,
เว้น
may you be constantly powerful
ขอให้ลูกนั้นคงอยู่อย่างเต็มไปด้วยพลังตลอดเวลาแล้วจบสิ้น
and finish all waste
ความไร้สาระทั้งหลายโดยการรักษาสติปัญญาของลูก
by keeping your intellect busy.
ให้ไม่ว่างเว้น
Those who use the method of keeping their intellects busy
ผู้ที่ใช้วิธีการในการรักษาสติปัญญาของเขาให้ไม่ว่างเว้นนั้นจะมาเป็นผู้ที่
become constantly powerful. The easy way to finish all waste and to become powerful
เต็มไปด้วยพลังได้ ตลอดเวลา หนทางง่ายๆที่จะจบสิ้นความ ไร้สาระทั้งหลายก็คือการมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพลัง
is to be constantly busy. Therefore,
คือการอยู่ อย่างไม่ว่างเว้นตลอดเวลา
just as you make your physical timetable for the day
เพราะฉะนั้นดังเช่นที่ลูกนั้นทำตารางเวลา
every morning, also make a timetable
สำหรับวันทุก เช้า
for keeping your intellect busy.
แล้วให้ ยัง ทำตารางเวลาที่ จะรักษาสติปัญญาของลูก
At this time, I will keep this powerful thought of my intellect
ให้ไม่ว่างเว้นตลอด เวลาด้วย ในเวลานี้ฉันจะรักษาความคิด
and finish all waste.
อย่าง เต็มไปด้วยพลังนี้ใน
If you are busy, Maya will go away from afar.
สติปัญญาของฉันแล้วจบสิ้นความไร้สาระทั้ง หลายถ้า
Whenever someone is busy,
ลูกนั้นอยู่อย่างไม่ว่างเว้นมายาก็จะจากไปจากไกลๆ
any guest who come
เหมือนกัน
would feel as if they are
ถ้ามีแขกมาแล้วเราไม่สนใจ
not at the right time, so they will leave.
ในเวลา ที่ถูกต้อง เขาก็จะต้องจากไป
So similarly, Baba says, when you are busy,
เหมือนกัน เมื่อเราไม่ว่างเว้นมายา
Maya will also go away
ก็จะจากไปด้วย
from afar.
คติพจน์ในวันนี้
Today's slogan is,
เพื่อที่ จะลืม
in order to forget the wo-
โลกแห่ง ความทุกข์
world of sorrow, in order to forget the world of sorrow,
เพื่อที่จะลืมโลกแห่งความทุกข์ ให้คงอยู่อย่างหลุดหาย
remain constantly lost in the love of God.
เข้าไปในความ รักของพระเจ้า
I repeat,
สามเพื่อที่จะลืม โลก แห่งความ
in order to forget the world of sorrow,
ทุกข์และคงอยู่อย่างหลุดหายเข้าไปในความรักของ
remain constantly lost in love of God.
พระเจ้า ตลอดเวลา โอมชานติ
Om Shanti.